สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะคะ ลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ2กับ6ตัวรองก็คือ3กับ5นะคะ2ก็2 0 2 2 2 4 2 6 2 8 6 0 6 2 6 4 6 6 6 8 3 1 3 3 3 5 3 7 3 9 5 1 5 3 5 5 5 7 5 9มันจะมีเลขเบิ้ลอยู่นะ2 2 6 6 3 3 5 5นะคะ3ตัวก็4 2 6 8 2 2 2 6 8 6 8 6 2 6 6เนาะ ก็ยังดีที่มันเข้าบนเข้าล่างนะเมื่อคืนนี้เกือบถูก3ตัวตรงๆแม้มันมี810อยู่เราไม่ใส่ไปเราไปใส่910เนาะ วันนี้ก็ขอให้เข้า3ตัวตรงๆเด้อ จับคู่ไขว้ก็นี่เลย2 2 6 6 2 2 5 5 2 2 3 3 2นะคะ3 5 5 3เนาะ3 6 6 3จับคู่แบบนี้ก็ได้เนาะไม่ต้องเปลืองตังค์เยอะเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ วันนี้ให้ถูก3ตัวตรงๆเด้อวันนี้ ต่อไปเป็นลาวสามัคคีเมื่อคืนนี้ลาวเฉพาะกิจมาเข้าลาวสามัคคีเฉยเลย ตัวเด่นก็คือ6กับ8ตัวรองก็คือ5กับ9นะคะ6ก็60 61 62 64 68 69 65เนาะ65 69มันกลับกัน81 82 84 85 88 89 5ก็51 53 57 58 59แล้วว่าเราติ๊ก55เลขเบิ้ลมันไม่ใช่มันเป็น58เนาะ91 93 95 96 98 3ตัวก็186 685 169 968 681 582เนาะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ไขว้ก็นี่เลย6 8 8 6 9 6 6 5 9 9 5 5 9 5 8 8 5 5 6 6 5เนาะ หรือจะเป็น6 8 6 9 6 5 8 6 8 9 8 5อย่างนี้ก็ได้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะทั้ง2แนวทางเนาะ วันนี้เราจะลงไว้4แนวทางนะคะลาวเฉพาะกิจลาวสามัคคีลาว VIP แล้วก็สามัคคี VIP นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง4แนวทางเฮงๆปังๆเด้อวันนี้ขอให้เข้า3ตัวเด้อลาวเฉพาะกิจนี่เนาะ มันชอบแบ่งกันเข้าเด้อลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีเนี่ย เผลอๆไปเข้าลาว VIP อีก สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ